วันนี้อาจารย์ขอเอาใจน้องๆหนูๆที่บ้านนะครับกับเมนูขนมแสนอร่อยโป๊งเหน่งปลาหมึกนะครับทำง่ายนะและทรงก็สวยน่ารับประทานเพราะเราจะเสิร์ฟเป็นรูปปลาหมึกเลยล่ะครับและเพิ่มรสชาติกระเทียมพริกไทยด้วยแป้งปรุงรสครบสูตรรสกระเทียมพริกไทยตราโกกินะครับอย่าลืมนะมีผลิตภัณฑ์ตราโกกิติดบ้านไว้รับรองกรอบอร่อยถูกใจแน่นอน
เมนูโป๊งเหน่งปลาหมึก วิธีทำ เทแป้งปรุงรสครบสูตรรสกระเทียมพริกไทยตราโกกิลงในภาชนะ ตามด้วยไข่ไก่ และน้ำ คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้ วางไส้กรอกลงบนภาชนะ จากนั้นบั้งเป็น6แฉก เสียบด้วยไม้ปลายแหลม นำลงชุบแป้งที่เตรียมไว้ ใส่ไส้กรอกที่ชุบไว้ลงทอด ทำเช่นเดิมจนครบ3รอบ ทอดจนสุกเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดใส่ภาชนะรับประทานคู่กับน้ำจิ้มลูกชิ้น พร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ กรอบอร่อย ทันสมัยใช้โกกินะคะ